วันนี้นะคะก็อยู่กันในเกม ทีมการเกมซ่อนแอบนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาเล่นเกม ซ่อนแอบกันเลยดีกว่าค่ะ ก็ตอนนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็นประมาณ ด่านบ้านนะคะ ซึ่งเราได้เป็นคนหาค่ะ เราต้องหาให้เจอเดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะคะ
อเล็กฟังดาวแสงก่อนสิคะ ดาวแสงไม่ได้ตั้งใจจะโกหกอเล็กนะคะ
ไม่ใช่
ดาวแสงขอโทษ
หรือว่าจะเป็น
แสงไม่
ไม่ใช่
ความจริงฉันสับสนเรื่องที่เธอเป็นผู้ชายตั้งแต่แรก สงสัยมา
จะซ่อนได้เนียนสักเท่าไหร่กันนะ
ฉันก็เลยหลงเชื่อ ที่เธอจะพูดความจริงกับฉัน
อยู่ไหนกัน
ทำเป็นปล่อยฉันทุกมื้อเลย ฉันจะไม่เชื่อคำพูดของคุณ
อยู่ไหนกัน <laughs> ถ้าตายเขาตลก โอเค เรามาดูกัน โอ้โห คนนี้เขาเป็น อะไรอะ ลำโพง ข้อสี่ คนนี้เขาเป็นลำโพง คนนี้เขาเป็นอะไรนะคะไฟเนาะ เหลือเวลาอีก45 นาทีค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ ก็ต่อไปก็น่าจะเป็นด่านอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ เราได้เป็น คนแอบนั่นเองค่ะ อันนี้ดีกว่า ไม่รู้ว่าเนียนหรือเปล่านะคะ แต่ อ้าวสวัสดีเพื่อน เพื่อนเรามาแอบด้วย เดี๋ยว แอบกันว่าทางนี้ดีกว่าค่ะ อยู่ด้วยกันชึบนี่ เนียนไหมวะเนียนไหมวะ มันเนียนอยู่ตรงนี้ นี่แบบนี้ โอเค ดูซิว่าเขาจะหาเราเจอหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่นะ ฉันจำได้แล้วมันไม่มีรักนะแบบนั้นนะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ อ่ะต่อไปก็น่าจะเป็นตาสุดท้ายแล้ว โอเค เรามาดูคนอื่นกันดีกว่าโหคนนี้เนี่ยเหมือนกันนะเนี่ย คนนี้เขาเป็นดาบนะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่3เหรออันนี้โดนมาละอีก2เรืออันนี้ตีไหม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 อ๋อไม่ตี เหลือเวลาอีก2 นาทีนะคะดูซิว่าทั้ง ใครเนี่ยจะชนะระหว่างทีมซ่อนแอบหรือว่าทีมตามหา หน้าตา ดู
สวัสดีจ้ะ เธอคือเงาแสง
มีคนปิด
เป็นไปไม่ได้ ฉันไม่เชื่อ ใจบุญ พี่ผิดเองที่จะไปขอโทษใจบุญ
ไม่ต้องพี่ยอม ตอนเนี้ยเป็นเวลาของพี่เอง เดี๋ยว
ทีมตามหาชนะโอเคไม่เป็นไร เรามาดูต่อไปกันดีกว่าค่ะ เลยต่อไปเนี่ยเป็นด่านบ้านอีกแล้วนะคะเมื่อกี้ที่เราแพ้ไป ดูซิจะได้เป็นอะไร ทีมซ่อนแอบค่ะ เราได้เป็นเก้าอี้นะเนี่ย เก้าอี้เก้าอี้ เก้าอี้ใช่ไหม เก้าอี้ เก้าอี้ใช่ไหม เราต้องอยู่ในห้องนี้ เนียนไว้ก่อนนั่น
ใจบุญ
ชึบ นี่
ใจบุญร้องไห้ทำไม
ประมาณนี้นะ น่าจะเนียนอยู่
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเสียใจ
ก็จะ เอ้าน่าอย่าแอบตรงนี้สิ ฉันโดนจับจนได้อะไม่เอาอะ
ร้องไห้แต่ตาผมไม่สวยนะ
นพดลไม่เคยบอกฉันว่ายอแสงเป็นผู้หญิง
ผมขอโทษ แต่เราสองคนมีความจำเป็นจริงๆ ใจบุญอย่าเกลียดพวกเราเลยนะ
ฉันก็แค่เสียใจ ไม่ได้เกลียด
เราสามคนยังเป็นเพื่อนกันอยู่ใช่ไหม
ยอแสงกับนพดลจริงใจต่อฉัน ฉันไม่มีทางให้มิตรภาพของเราสั่นคลอนเพราะเรื่องแค่นี้หรอก
เฮ้ยจะไหมจะไหม เนียนไว้ก่อน
นั่นมันรถอเล็กนี่ ขอบใจจ้ะนะเฟิร์น
เอา ก็คืองงว่าไม่จับเราเหรอ
นเรนนเรนนเรนมานี่เร็ว มานี่
นี่ เลิกยุ่งกับฉันสักทีได้ไหม
ดูนู่นสิ
ไม่จับเราเหรอ
ใจบุญมากับนพดล ได้คนเป็นใคร
ไม่รู้ ขึ้นบันไดไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว โชคดีที่ยอแสงอยู่ห้องเดียวกับฉัน
เสียดายที่นพดลไม่ได้อยู่ห้องเดียวกัน ไอ้ที่ครอบ เซอร์มาทำอะไรที่นี่ แต่มันหาเรื่องเราก่อนนะพี่ยอ ไอ้ยาแสงเป็นผู้หญิง แกเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงแล้วมันหนักส่วนไหนของใครฮะ อยากกินหมักแทนข้าวเหรอไอ้ มือผมก็ไม่ได้ใส่กระเป๋าเสื้อไว้นะครับ ไอ้ส้วมซึม
ทีมซ่อนแอบชนะ
เจอพวก
คู่เก่งคู่ เก็บนั่งหลบทางเดิน
ขอโทษเขาทำไม มันก็ตามไปทะเล เสร็จฉันละ เริ่มตัวนี้ หยุดนะทะเล
โอเค เดี๋ยวเราเล่นตาสุดท้ายแล้วกันนะตาเนี้ย
เป็นผู้ชายแต่รุมรังแกผู้หญิงแบบนี้ จะเกเรเกินไปแล้วนะ มันเรื่องของฉัน รุ่นพี่ไม่เกี่ยวเว้ย พูดไม่รู้เรื่อง ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกเฮีย ไม่ต้องมาขู่นะ แกมันก็แค่ยาจกขี้ฟ้อง จนแล้วก็ไม่เจียมตัว ไม่มีเงินจะเรียน ต้องมาทำงานใช้หนี้โรงเรียน โอ๊ย
ได้มาทีมตามหาแล้วเนี่ย
เอาเหรอ เออ เพิ่งกินเสร็จจ้ะ ไม่รู้ไม่ได้ดูไอ้เกณฑ์ไม่ดูอ่ะ
มาทำไมอีก นะสิคะอ้าว
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอมึง
เป็นไหมชาก็ดูดีแต่แป๊บเดียว
ไม่ได้ดูก็ลูกไม่ยอมดู
ใหม่ Snow White Day Cream มีสารสกัดจากดอกไม้ไฟบุช
โอ้โหมึงโทรกูเพิ่งถามกูแค่นี้เนี่ยนะ
กระจ่างใสแลดู
ฮะ อาการหนักนะมึงเนี่ย
เงาน้อยตบแล้วดูใสใช้แล้วตึง
เออ โอ้ย ฮะ จ้าแหมมึง
รู้สึกยังไงหลัง
ตาย
ไอเหมือนส้ม ด้วยสารสัญญาณความสะอาด คลีนวีฟช่วยดูดซับ
เป็นไงคะชอบ
อันนี้นั่งนี่ลูก
เป็นไงคะชอบกันหรือเปล่า
เดี๋ยวกวาดพื้นให้
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดแชร์กด
นี่นั่งนี่เลย
subscribe กับตังเทมินนี่นะ พี่มินนี่ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย